สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ พี่น้อง ทีมงานเฮากำลังเตรียมความพร้อมนะครับ แอล อี ดี มีอยู่ทุกๆนะครับ
ทำมาเบิ่งก่อน
มีอยู่ทุกมุมครับ
เต็มยุคคนน่ะ จะไปยุใส่ ห้วยปูมองมันดีแล้ว
เอามายุดขึ้นมาโหลดเดี๋ยวออกไปพูดกันได้
โอ้ สวัสดีครับผู้จัดการสวัสดีครับ โอ้ก็ได้เสียงง่ำใช่ไหมครับ
สองห้าเก้า
สองเท่าไหร่นะ
สองห้าเก้า
โอ้ สองห้าเก้าเนาะ ทางด้านหลังเวทีครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องครับตอนนี้ชม บรรยากาศภายในสนามก่อนนะครับ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศภายในสนามตอนนี้ ปลอดฝนแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ตกไม่ตก
ครับ
คิดว่า
ไม่ต้องคิดว่าไม่ตกแน่นอนนะครับเพราะว่าผมได้ปักตะไคร้ไปแล้ว <laughs> ผมได้ทำการปักตะไคร้ไปแล้วนะ เหยียบซี่เหลือมาปูเสือปูสาดกันแล้วครับ ตอนนี้ เป็นมาอยู่ลั่นปูนมานะครับเอา ตอนนี้ด้านหน้าเต็มหมดแล้วครับ ตอนนี้ถ้ารถ แอล อี ดี ออกก็คือ เรียบร้อยหมดครับรถ แอล อี ดี ออกนี่คือ เต็มหมดเลยครับ สาดปูทันทีครับ
แมนบ่ต้องเสียไฟผ้าไฟผ้ามันตายถ้าขามได้
สวัสดีครับอันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับอาชีพเนี้ย
ว่าชื่อร้านทุกอย่างยี่สิบ
ผมซื้อมาสร้างมาไอ้เก้าสิบเก้าบาทจี วันนี้สร้างอันที่ว่ามันแบบนี้นะแต่ว่ามันมีอันอันมีไฟเช็คไว้ไว้พร้อมไหม ว่าแมนไหมมันเดี๋ยวว่ามันเป็นอันนี้มันเป็นตัวนี้เลยแหละโอ้ถึงต้มแล้วมา โอ้ครับพี่น้อง ตอนนี้โอ้พร้อมแล้วนะครับ เพิ่งจะบ่ายสามโมงนะครับเพิ่งจะสิบห้านาฬิกาตอนนี้ ทุกระบบพร้อมแล้วนะครับพร้อมเสร็จเดินแล้วครับพี่น้อง ใครมาไม่ได้เข้ากลุ่มเลยนะครับเข้ากลุ่มปิดเลย ไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับแม่นบ้าอาจารย์ โอ้มันนี่คือจวดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ คือโอ้ยเข้าเตรียมความพร้อมตั้งแต่บ่ายสามโมงเลยนะครับนี่ครับตอนนี้เพิ่งบ่ายสามโมงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับที่บอร์ดกองนะครับฟัง
รอมิกอย่างเดียวบัด
รอรอตอนนี้คือรอรอแค่มิกเนาะ
รอมิกเสีย
นะครับพูดครับนั่น นี่เลยเอาโอ้หาวตะเวนนะพี่น้อง อ่ะจัดไปครับจัดไป อาจารย์เต๋าสักหนึ่งสเต็ปนะครับ เออ
ได้บ่ล่ะ นั่นน่ะไอ้กว้าง ไอ้กว้างในกระเป๋า
เนาะ ก็มาเขียน งานหมดปะ
ว่ามัน ขาขี่มันหัก
อ๋ออันนั้นไม่ได้เบียร์
พอแล้วมาเรา
ไอ้สีฟ้าฟ้า ฮะ
ได้ปะ
เต็นท์สีฟ้า เต็นท์สีฟ้าเป็นที่ทำนี่
บ่ เออ
อ่ะ
ว้าวว้าว
ฮะ มันบัง
หน้ามันงุ้มลง
เขาว่ามันบังความรอ
โอ้บังเขารออาจารย์เตาเนาะ
ได้ปะ
แต่ว่าอันนี้อันนี้ไปแรกเนี่ยเปิดหน้าเนี่ยแต่ย่อยลงหลังเลย
เพราะว่านี่นี่
อืม
แต่ว่าน้ำย่อยดิก็คือ
มันสิย่อยลงหลังเลย
อันเนี้ย
ขันฝนตกก็คือบ่รอดนี่ก็
มันฝนตกมันสิย่อยลงหลังเลย
อันไหน
อันนี้แหละ
นี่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 น้ำลาย
ขันฝนตกก็บ่รอดนี่ก็
เพราะอันนั้นมันบ่ย่อยลงหลังเนี่ยมันสิย่อยลงมามันจะเจียลงมา
ไม่มีทางเดียวคือเอาบูชิด ถึงนี่ปล่อยลงนั่งได้
ขันฝนตกบ่ก็บ่รอดนี่ก็
เอาน้ำเอาน้ำมาทีดีกว่า
เออเอาบูชิดเอาพาเลียเอาพาเลียไม่แอมข้างหลัง
ดันขึ้นไปนี่เนี่ย พี่พี่ที่พี่พี่ แต่ว่า
บ่มีครับบ่มีฝนบ่มีฝนแน่นอนครับมื้อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ว่าเรื่องสั้นนี้ เรียบร้อยเลย
จัดไปครับ
ฮอนเอา
อืมอันนี้บ่มีฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ปลอดฝนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แน่นอนครับแน่นอน
ครับคุยกับอ่าฮะ
พอตกแล้ว
เอาตกว่า ตกมัดมือไปเว้นนะครับตกมาสองมือแล้วครับพี่น้องผม
ว่านตมแข้ง จนฝ่าหัว
ว่านเข่าสามรอบแล้วตก ว่านไปไหนตกมาดันว่านไปไหนตกมาผมตกกาไปมันเลยเศร้าตกครับ
โอ้ย
ปลอดฝนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ไม่มีฝนนะครับผมครับฝ่าแจ้งตั้งปังครับ รีบๆไปเลยครับตอนนี้ด้านหน้าเวที ตีเต็มนะครับปูเสื้อปูสาดตีเต็มหมดแล้วครับพี่น้องอืม เข้ากลุ่มไปเลยครับใครมาไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเลยนะครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ เตรียมใบแล้วครับพี่น้อง ใบอ่อนย่อคู่นะครับ มักตัวมันออกแล้วมันบ่มี อืม เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ อืม
เอารางวัลใหญ่นำแหน่จ้ะ
เห็นบ่จ้า
จ้าแม่นอยู่จ้ะ
มันคือบ่มีนะมันไง
มีนี่แหล้วจ้ะสิบแปดล้านจ้ะ
ใช่
อยู่ในนี่ล่ะจ้ะ
จักบาทนี่
สี่ร้อยจ้ะ
อืมเอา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 
เอาตัวใดจ้ะ
เอาบ่อยเหรอครับมันแพงโพด
โอ้ย สิบแปดล้านแล้วจ้ะ
<laughs> มันบ่มีแม่มันบ่มีครับ แอด โอ้สวัสดีค่ะคนสวย อันนี้งานช่วยหรืองานอะไรเนี่ย
วัตถุจำเป็นค่ะ
ถ้าจำเป็นใช่ไหม โอ้ขึ้นอยู่ดีพี่มันแต่เนาะไอ้ว่องสองเนาะฮะ
กินเหลือกันนอน
ยี่แหละว่ามีแม่มีนวล <laughs> นึกมันบัวแม่คุ้มบ่ <laughs> งานมีนวลเนาะมันก็อยู่นี่นาแลนาดำ
ต้องดูแลแต่ของนั่นตัว
<laughs> อืม นี่ขี่โพไข่อ่างๆเนาะ ครับพี่น้อง ด้านหลังนะครับเตรียมความพร้อมเตรียมโชว์ไม้ด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ อืม อืม ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
คอยปิดดินี่